โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวัน สาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บุญฮอดยอดเกี่ยวบุญฮอดยอดเทิงเนาะได้มา ร่วมทำบุญ ส่งสการ อยู่วัดจำปาทองเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นครั้งแรกที่ว่าทางสาวมุกดาได้มาเนาะกับบ่าวทาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อมาฮอดก็โอ้บ่เคยมาก็ถือว่าไกลเติบหนึงอยู่เนาะก็ถือว่าบุญฮอดหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสาเดียวสิพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ้าวสบายดีเด้อบ่าวทา
โดยสำบายด
โดย เป็นจังีใดเนาะ
โดย
ไม่ยังจะยืนขายหมกปุ้งบ่น่ะ
ซอยข่อยได้กว่า
<laughs> หน่วยเท่าได้
ขายแต่เมื่อคืนนี่ยังบ่หมดอยู่นี่
ขายแต่เมื่อคืนนี่ปีเป็นอะไรได้มาครั้งแรก
โดย โอ้ยสนุกเลย
<laughs> เด้อ
ก็ดีใจที่เราได้มาทำบุญโดย
ดีใจบ่ โดย
เฮากา
ก็ถือว่าครั้งแรกเนาะเฮากันเนาะโดย
โดย
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้กันก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเด้อไอ้สมบัติเนาะ
คนก็หลายสมุก
บุญโหดยอดเกี่ยวกันนี่ได้บ่ท่าเอ้ย
แม่นเฮาบ่ได้พ้อกับเพิ่นนี่โอ้อ้าย
มาพบมาพ้อ จัก
ฮอดจักเดือนวะ
โอ้ยสิบอกว่า 3-4 เดือนนี้
ไป โคก ไปเกี่ยว
บ่หลังจากที่บ่ตากับสมุกบ่ได้พ้อกับอ้ายนี่นะ
โดนเนาะ
จักเลยบ่จักเลย
ลืมเลยเนาะ
น่าจะเป็นปี
โอ
ลืมเลย <laughs>
้ เป็นปี <laughs> พี่ว่าเป็นปีจังนี่โดนแท้ โดย
เกือบฮอดปี ฮอดปีกับ4-5เดือนเนาะอ้ายเนาะ 6
โต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยประมาณนี้แหละ
เดือนแม่
โดย
เฮาไปตั้งแต่เฮาเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆเนาะ
โดย
บ่ทาก็ยังทันเฮ็ดซ้ำตอนนั้น แม่น
โดยกะสิว่าแล้วก็3 เดือนผ่านมาเพิ่นน่ะข้อยเบิ่งเนาะแต่โดนโดยทางเฮาก็มาสู่เวียกทางนี้เนาะผู้ทางสีภรรยาเพิ่นก็ทางนั้นก็ยังถ่ายคลิปถ่ายทำกันก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นถ่ายคลิปไปก่อนเนาะ เอ้ยเกษา คุณหญิงเอ้ย <laughs> มาพี่กันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อ <laughs> โดยพากันมา2 คนนี่บ่
โดยบ้านไสบุญมีแต่สุขสองคนนี่แหละ
ว่า บ่ได้มีไผมาเลยบ่
บ่
โอ้ โดยขี่รถจักรมาบ่
สบายดีเด้อเด้อ
<laughs> โดย พากันมาเส้นนี้ได้บ่ โอ้ไกลเติบเลยเนาะ
ก็บ่ได้ไกลปานใด
โดย โดย
มาเส้นทางนี้ได้บ่นะ
โดย
เส้นทางขึ้น เพราะว่าขึ้นมาลัดมาทางบ้านยางสูง
โดย
ยางสูง
โดย เอาเดี๋ยวมาทักทายสบายดีทางนี้กันก่อนเนาะโดยสบายดีเด้อทางนี้เนาะโดยสบายดีเด้อทางสาวบุญ โดยสบายดีทางนี้นะ <laughs> โดยทางเอื้อยทางอ้ายเฮา โดย จังได้เอ้ยลงทานเฮาลงตอนจักโมงหาจักโมงนี่นะ
เดี๋ยวร้อยเพิ่น
นี่ร้อยเพิ่นถวายแล้วเขาก็สิเอาลงมาจัดไว้นี่ก่อนหน่อย
โอ้รีบมาให้เลยโดย
จำเด้อ จะของเจ้าอยู่ลุง
โดย
เลยแล้วเรารอก่อนร้อยเพิ่นในชั้นข่าวแล้วก่อน
โอ้ซันข่าวเพลนบ่เอ้ย
ชั้นข่าวเพลนเดี๋ยวเราจะเอาลง ใจนี่
ลงนี่เลยแม่นบ่
แม่น
ตัวของแม่พี่น้องเอ้ย
นะครูทางอาจารย์ก็กำลังมา
โอ้ ทางเอื้อยนี่มาก่อนหมู่เลยแม่นบ่
แม่นมาก่อนเพราะว่าอยากให้ท่านเพน อยากให้ท่านเพนของที่เฮามาลงทานน่ะอยากไปประเคนเพิ่นพร้อม อยากไปประเคนเพิ่นอย่างละ30ไปถวายเพิ่นหรือว่าไปเห็นชันเพนก่อน
โดย มีอย่างแน่เลย มีอย่างแน่ที่ว่ามา
ที่ว่ามีกับมีข้าวขาหมู200กล่องแล้วก็ข้าวมันไก่100กล่องขนม200แล้วก็น้ำดื่มน้ำบอกน้ำหวานเลยน้ำพวกดิโดมันยังไงแหละ โอ้ดิโดก็ยังบ่ได้เบิด ให้ทางว่าไอ้เบาบุญบ้านป่ามานำพร้อม
โอ้อันนี้ก็เต็มแอดแล้วไปจ้างนี่ โดย ตัว
แม่
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอพุ่นแหละสิประมาณช่วงบ่ายพุ่นละเนาะเพื่อเพิ่นสันของสันเพนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บรรยากาศ
แกงใช่บ่ได้เลย
มันสิออกไปซื้อข้างนอกเอาก่อนนะเพราะว่าดิโลก็ยังไม่เอาลงเลย
โอ้
ยังบ่ทันเอาลงเต็ม
มีแต่น้ำเครื่องนึงค่ะ
โดย
เพราะว่าถ้าเอาชาน้ำแข็งใส่ก็ยันกล้องมันเปียกมันยังยันเขาเปียก
พอดีมันชืด
แม่นก็เลยว่าเอาทางลงก่อนนี่แหละจะลงแจนี่ด้วยเด้อนี่
โดย
ทางเอาจันก็มาแม่นแม่น
มาแล้ว
วันนี้ขอตัวแป๊บนึงเนาะ
โดย
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
โดย พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะผู้ทางไอจันเฮาเพิ่นก็กำลังขับเคลื่อนเข้ามาเนาะเป็นทางบักไงเนาะ ตัว ผู้คนก็ถือว่าลายสมมาพาควรอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลย ถือว่านับหน้าลายตาเนาะมาร่วมทำบุญนำกัน ตัว
ถ้าว่าถ้าแจกพร้อมกันนี่บ่โต๊ะเฮานี่บ่พอ
โตหน่อยพอเนาะ
โดย
ของลายพ่อแม่พี่น้องเลย
ยังมีอยู่ใน
พี่ว่าไงพี่ยังไงบ่ไปโอ้ยสบายดีเด้อทุกคนเด้อ
<laughs> โดย
น้องว่าช่วยแจกเครื่อง
มีน้องเอ้ย
โดย น้ำกันมาเนี่ย เอาได้บ่เบิดได้บัดนี้ พี่ว่าไปพี่ก็ได้
พี่ได้ใจพี่ก็ได้นี่
ตั้งดีเด้อเป๋เอ้ยบอกเป๋
มาใกล้ๆกัน
เอามาใกล้กันก็ได้
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นี่เป็นข้าว
นะโมตัสสะ
แม่นข้าวมันไก่อยู่ใน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
น้ำด้วยข้างได้น้อง
อะระหะโต
เขาจะเอาที่ด้วย
สัมมา
เลี้ยนนี่เลยเนาะ
สัมพุทธัสสะ อิทา เมธานา
วางนี่เลยบ่
นิพพานา
ถือว่า มาร่วมซอยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ปัจจโยโหตุ ขอทานพวกข้าน้อยทั้งหลายเป็นของบริสุทธิ์ขอจงเป็นปัจจัย ไปถึงพระนิพพานด้วยเถิดสาธุอิทา อัมหากัง ทานา ปริสุทธา สัพพสัตตานา สังวัตตาตุ ขอทานพวกข้าน้อยทั้งหลาย
ทางสามโมก็ให้บ่าวทาเพิ่นไปโพสเนาะจับกล้องให้เพิ่น
มีหลายบ่น้อยบ่มีใจเจ็บถอยเมามัว พากันย่อใส่หัวคำคอ ให้เป็นปลอดจากภัยทีขอให้นางธรณีกำจึงหมายสื่อไว้ทุกโทนาทำลายสิ่งพันขันที ทุกที่พร้อมอินโทมา
ถือว่าของกันหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอจงลงมาลิน ถึงทางพังทองใจอ้อมน้อมโมทนา
พ่อเขาต้องจัดก่อนจัดใส่โต๊ะเนาะ
ขอให้สำเร็จความปรารถนา
แจกมัน
ก็ขาดแล้ว
เอาอันนี้เอาวางเป็นกล่องแล้วเอา
ผู้ขาตกแต่งแล้วจึงได้ย่อมือสา
เบิดแล้วบ่บ่าวทา
ข้าเถิดอิทินา
ยังอยู่ ยังหลายอยู่
วัตตะเมธา
ถือว่าหลายถือได้น้ำนี่เนาะ
ทานังเม ปาริสุทธา อาสนะยาวหานิพพานา สัตตังโหตุโยวินังเม
มา200บ่
นา วัตตะเมธานา ทานังเม ปาริ
เนาะได้แก่ซาสู้ๆ <laughs>
อาสนะยาวหา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทานาสัตตังโหตุสาธิ วัตตะเมธานา ทานังเม ปาริสุทธา อาสนะยาวหานิพพา
น้ำก้อนมาแล้วย่อได้บ่บัดนี้เสร็จ
กองกิเลสเพื่อก่อนสัตต
ถอกใส่ทางมาทะตูดมาก่อนทางนะตูดมาก่อน เออเอาน้ำออกมาก่อน
สาธุ อิมานิ
เอ๊ะมาตั้งไว้นอกก่อนก่อนนะ
มะยังพันเต
เอามาตั้งห้องนี่
ที่เอาใส่อันเลยแต่มันนักไง
เออ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
ทางลงมาลงก่อนเนาะ
สาธุโนภันเต
ทางลงก่อนนะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหันต
ตีโลยังบ่มาเนาะทำมาบุญเพิ่นุ
เอาทางนี้เอาลงได้เลยเนาะ
อิสระตัง
โดย
นิกายา
ยอมมาเลยป่ะคะ
สุขายา ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เออ
ข้าทั้งหลาย
ยกผู้เดียวได้ว่าเจ้าว่าทา
เออ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงหาเอาภัตตาหาร
เอา
พวกข้าน้อยทั้งหลายเพื่อประโยชน์
แขกคนในงานก็ถือว่าหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องนะคุณเนาะ
น้อยว่านั่งสะพอมาช่วยว่า
ตลอดกาลนานเทอญ
ได้บ่ได้บ่
สาธุ
มามามาไอ้สมบัติมาไว้เล่นเล่นเล่น ระวังเด้อระวังเด้อ อุ๊บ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 
เสากลางเพิ่นว่าตรงนี้ เสานะเสานะพอดีได้บ่ แล้วมันสิเจ้าของเขาแจกขนมเนาะนี่ก็ได้
ทางนี้แล้วหมอทางนี้แหละหมอ
นี่แหละเออนี่แหละ
เอาน้ำก้อนลงมานี่
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่หมด โอ้ยสิให้อันว่าน้องเอารถอันว่าน้องเนาะมันจึงได้ใส่ลาย
โอ้ โดย <laughs> โอ้ขันนั้นหาได้หลายเป็นไง
โอ้ดิโลเพียงกะยังอยู่ลายอยู่ได้
<laughs> โดย
มาบ่หมด เอาแกอันว่าน้ำใส่น้ำพร้อมมันจังมันเย็นนั่นเลย
อืม
แกน้ำใส่ก่อนได้
แก้น้ำใส่น้ำ
แกน้ำใส่ก่อน
บ่ท้ายแก้น้ำใส่ได้เด้อ
แกน้ำแกนุ่มใส่ก่อน เอาร่วมกันเลยน้ำนุ่ม
เดี๋ยวน้ำสกัดแล้วก็เอา
เอาไปลงไปครึ่งนึงแล้วก็แก้นะอันนั้นใจแบบ
อืม
แม่
น้ำก้อนยังอยู่นะยังหา
ไปถมดิโด
น้ำก้อนน้ำห่านยังอยู่
แต่น้ำ
โอ้จ่ายไว้แล้วบ่ จ่ายไว้แล้วบ่เงินน่ะ เดี๋ยวจะไปเอาซะ
เอาบาทนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เป็นถอกเป็นทางเฮากันเรียบร้อยเนาะ จัดเรียบร้อยอันนี้ก็น้ำก้อนมาใหม่ อันนี้ก็ผักส่วนของน้ำเนาะ ตัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาพุ่นก็เริ่ม แม่นเริ่มแจกแล้วบ่หรือว่ากาเกียมบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นเนาะ ทางเขาเบาจันเพิ่นโดย
เจริญ
อ่ะบัดนี้ก็ เริ่ม แกะเกียมไว้บ่ แกะบ่เลยบ่น้ำมันนี่น่ะ ย่างบ่ตัวนี้
เพราะว่าจะได้
แกะเลยเนาะ
ครับ
ผัดเอาข่อยอีกแล้ว
เข้าไปโต๊ะนั่นบ่ ยกไปเลย
เพิ่นยังมาพี่ได้ออกพี่ได้มันบอก
เอาน้ำเลย
เปิดไปเลยนะ
เอาเข่าไปโต๊ะพุ่นเพิ่นว่า เดี๋ยวเอาขนมไปโต๊ะนี่เพิ่นว่า เอาเข่าไปทางพุ่น แล้วก็เอาเข่าแล้วเอาขนมแล้วเอาน้ำไปเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวจมตัวนี้
อ่ะเลี้ยง
จัดแป๊บนึงเด้อ
จัดไปโต๊ะนั้น
จัดแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยว
จัดงามๆ
งานก่อน
เพิ่นอยากซื้อเราเพิ่นน่ะเนาะ ขายดีขนาดเนาะ
อันนี้ได้เอาไปเลยบ่ข้าวยังสับ
อันนี้ข้าวขาหมู
โดย
อิ่มบุญอิ่มใจมื้อนี้ดีใจหลายที่ได้มาแจก
เดี๋ยวจะเป็นคนจับเดี๋ยวคอยสิเอาออกให้
ใส่ถุงให้คอยแน่ ไปให้พวกอยู่ห้องการนะ หลายแล้วอยู่ห้องการนะ
ขออันหนึงนี่ ขออันหนึงนี่ขอฟังมันแม่ ยัง พี่นั่งเลยค่ะพี่
ไอ้แก้แม่อันไอ้สมบัติ
ตกยางให้ป้าแน่
ไปห้องการห้องการ
เอาไว้กันได้สมมัติ ต่อแถวต่อแถว เด้อต่อแถวงามๆเด้อต่อแถวงามๆ เดี๋ยวตกนะตกตกตก คนหลายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นแบบซี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแบบบ้านนอกของนาเขาเนาะ ใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆ แม่นอยู่ได้ส่งคืออยู่ได้เอ้ยเอาเสื้อมาขันได้เอาอันนี้มันจะเป็นระเบียบกว่าได้ เสื้อฟางได้
ถ้าแบบผู้หนึงไปยืน
แม่นให้คนนึงไปอันนั้น บ้าน หลายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบรกไงเบรก ปิดไปก่อนเด้อ โจ๊กก่อน
ขายรับขายดี
เจ้ามาไปที่บ่ได้ได้ไหน
โพนไปทางหลังโพน
เป็นแถวลูกเป็นแถวเป็นแถว
เจ้าสิได้เด้อ
เป็นแถวเด้อเป็นแถว
ปล่อยมาน้ำก็ได้ ท่านก็ปล่อยมาน้ำก็ได้
แถวยาวไปสั้นได้บ่เฮ็ดแถวยาวไปสั้นได้
ยกกัน
เอาได้เลย ใส่เบิ้งขอยย่างมาทางนี้ก่อนมาทาเบิ้งแป๊บนึง เด้อป้าตาเด้อ
มาหาร้าน ลาพอแน่ ทีละคนทีละคนเด้อ
ไป
เอา โอ้ ต่อแถวได้บ่ต่อแถวได้บ่ เอาเข้ามาแน่เอ้ยแกซะ เอาเข้ามาพี่เข้านะเอาเข้ามาพี่ บอตะ เอาเข้ามาแน่บอซะเข้า เข้า เอา
เจ้าลืมบวงบ่ บ่แย่งกันบ่แย่งกัน
เอามาอีกเข้าเอามาอีก เข้ามาอีก เข้าเอาเข้ากันแม่นบ่เข้าแม่นเข้าบ่ อย่าญาติล่ะอย่าญาติอย่าญาติอย่าเฮ็ดแบบนั้นอย่าเฮ็ดแบบนั้น
ขออีกในกล่องหนึ่ง สองคน
โอ้ยขนมเพิ่นยังบ่ทันแจกเด้อ
ก็มีพุ่นน่ะ บ่วงหายก็มี บ่วงหายบ่ ทั้งบ่วงทั้งช้อนก็หายบ่
มาพี่
อย่าไปจีกแล้วเสียดายถง
บ่จีมันก็ต้องให้จีอะ
ว่าแจกข้าวแล้วกันตอนบ่าย แจกข้าวไปแล้ว แบ่งกัน ขนมพอเลยนะเอาไปช้อนเผื่อเลย เจ้าไปให้ไผลูก เดี๋ยวขนมเนี่ย โอ้เลยนะแจกข้าวก่อน
แม่กันเด้อเอาข่าวก่อนข่าวก่อน
ข้าวก่อนแจกข้าว
ข่าวเบิดก่อน
เอาพอละ เบิดแล้วบ่ข้าว
เบิดแล้ว
โอ้นี่เลย
นี่เรือนี่
โอ้ใช่
นี่
ข้าวก่อนนี่
ตัว
ไปเบิดข้าวบัดนี้ตอนบ่ายพ่อกันอีกเด้อบัดนี้เด้อ แล้ว
ตอนบ่ายตอนบ่าย ปิดแล้วเด้อ ปิดแล้วเด้อปิดแล้วเด้อตอนบ่ายเด้อ
พ่อกันเด้อบัดนี้เด้อ
ปิดแล้วเด้อตอนบ่ายตอนบ่าย
โดยเอาไว้แล้ว เราแจกขนมตอนบ่ายนี่ผู้เฮาไปให้ผู้บัดนี้ผู้แจกคนใส่ ไปห้องกันมองเดียวได้แค่น้ำเด้อบัดนี้ นี่จะไปหา
แล้วบ่คะ
หาแล้วบ่พูดเลยนะ หาแล้วบ่ นี่แหละโต๊ะเฮาของโต๊ะเฮา มืออยากมามือใกล้โต๊ะ ไปโต๊ะ
อ่ะโอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่เตรียมช่วงตอนบ่ายเนาะสิมาแจกพวกขนมพวกน้ำพวกนมพวกเนยเนาะตอนนี้ก็สิได้จบลงไปแล้วเนาะเพราะว่าได้กินข้าวกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่ดีบ่งามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี